เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับ Summoners War Chronicles สัปดาห์นี้คลิปนี้นะเออเรามาเคลียร์พรกันนะฮะแล้วก็สุ่มมืดแสงกันรัวๆนะฮะสามร้อยอันเป็นไง ขอดูก่อนนี้มีพันอันแล้วปะวะ โอ้ยมีหกร้อยมีเจ็ดร้อยอันเองปะโถเอ้ยนึกว่าพันอัน มาวันนี้สักสามร้อยอันเป็นไง มาดูกันว่าจะเกลือไม่เกลือนะฮะ แล้วก็เคลียร์พรประจำเดือนกันด้วยเนาะ จริงๆตอนนี้มีอัปเดตเข้ามานะครับ ก็กิจกรรมเดิมก็ยังอยู่นะครับใน week ที่แล้วเนาะนะครับ แต่มีการ summon ตัวต้องบอกว่าตัวเก่าเล่าใหม่หรือเปล่านะฮะจินของเรานะราชินีทะเลทรายนะครับผมนะ มาให้ summon อีกแล้วนะครับ ผมเคยมีแล้วเนาะก็ใครที่พลาดไปรอบที่แล้วก็มาจัดกันได้นะครับทุกคน artifact แวมไพร์ก็ยังอยู่นะฮะที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเนาะนะครับ แล้วก็ตู้ของแวมไพร์นะครับ ตัว ราตรีสีขาวเนาะนะครับ ยังอยู่อีกไม่กี่วันจะไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมเคียวแสงนะครับผมแล้วก็จินมืดนะครับ ยังไม่มีทั้งคู่นะครับผมก็เลยอดของนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรา summon มืดแสงก่อนห้าร้อยอันรัวๆเลยแล้วกันเนาะนะครับผมแล้วก็เผื่อมันได้ไงเออมันได้เราก็จะได้ scroll ฟรีถูกปะเออนะครับผมห้าร้อยอันนะฮะแล้วก็เคลียร์พรนะครับผมเนาะเคลียร์กันเลยนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอา scroll ออกมาก่อนนะฮะนานแล้วนะกว่าจะได้ห้าร้อยอันเนี่ย <laughs> เก็บอย่างยาวนานนะครับผมนานจริงเอออันนี้ไม่ต้องใช้นะครับเศษไม่ใช้เอา scroll ออกมาไม่ต้องใช้หมดหรอกแต่ช่างมันเถอะเอาออกมาเลยนะฮะอ่ะห้าร้อยอันประมาณนี้นะครับแล้วก็เอ่อจริงๆเรามีราตรีสีขาวพอตัวหนึ่งผมจะเอาออกมาเลยนะครับความชอบส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวนะเออโปรดใช้จักรยานในการรับชม <laughs> เดี๋ยวผมก็เข้าไปสุ่มประจำอะในเนี้ยนะฮะปาล์มธาตุไฟรัวๆมาเคลียร์พรกันก่อนนะฮะก่อนจะไปถึงไฮไลท์ของเรา <laughs> ห้าร้อยอันขอห้าตัวมาเคลียร์พรก่อนเราได้ไปแล้วสามครั้งตอนนี้เหลือแปดถ้ากดสิบก็คือไม่คุ้มแล้วป่ะกดทีหนึ่งห้าครั้งแล้วกันนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลยฮะ อุ้ยมาอีกอันหนึ่งเหรอแล้วก็กดอันนี้สามครั้งนะครับหนึ่งข้ามเลยนะครับผมมันพรอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องรุนนะโอเคผมเอาเดสเปอราโดมาลงนะฮะเพราะว่าจะได้ทำ quest สำเร็จนะครับโอเคแล้วก็เซตพรใหม่นะครับ เดสเปอราโดไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมนะเอ้าผมกดไปหมดแล้วเหรอมันรีได้ฟรีเดือนละสองครั้งไม่ใช่เหรอวะเปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาเลเวลเก้าเข้าไปเลยปราบนี่เลยสิบครั้งไปเลยนะครับเผื่อแบบมาสามตัวก็จบเลยเป็นไง <laughs> เราจะเผาความเกลือออกอ่ะเรียบร้อยเผาความเกลือจริง <laughs> เฮ้ย เอาความเกลือจริงจังนะฮะ ลางไม่ดีเลยว่ะจะเปิดจริงๆเหรอวะห้าร้อยอันเนี่ยลางไม่ดีจริงนะครับโอเคพอเราหมดไปแล้วนะสงสัยจะใช้ไปเมื่อต้นเดือนแล้วลืมสมั้งนะฮะมามืดแสงห้าร้อยอันวันนี้เราจะซัมมอนกันแบบรัวๆแบบคนรวยนะเออ ปิดเดือนนี้กันนะครับผมคนมา มาดูกันผมขอห้าตัวมืดแสงห้าตัวจากห้าร้อยกดรัวๆแบบคนรวยเออกดคนรวยต้องกดทีทีดีวะรอบแรกไม่มานะฮะ เนี่ยขอแบบว่าแบบรัวเลยนะ สิบครั้งนะฮะเออ ก็คือหนึ่งร้อยรอบถูกปะหนึ่งร้อยโล เออกดแบบคนรวยไม่เช็คสี่ดาวมาหนึ่งตัวนะครับเออไม่มาเลยฟ้าล้วน สามแล้วนะ สี่ เอ้ยมาแล้วหนึ่งตัว ไม่ซ้ำแต่เหมือนจะไม่เก่งนะฮะ เอาซ้ำเหรอวะ What ผมมีแล้วเหรอเนี่ย กดวังวนโชคชะตาได้นะครับผมผมมีผมมีลูกเต๋าวังวนอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ผมกดเลยแล้วกันนะคนใช้เต่านะฮะ เนี่ยมันจะได้บอลบวกสี่สิบคัมภีร์ถูกปะก็คือแบบปลอบใจคนซ้ำโอ้ผมนึกว่าไม่ซ้ำนะเนี่ย เปลี่ยนเลย ขอตัวที่ ยังไม่มีเน้นมีไม่เน้นเก่งเราบอกแล้วไอดีเรา ไม่มี ไม่มีชัวร์วามืด โคตรเท่ โอเค เอ้ยยังเปลี่ยนได้อีกเหรอแต่รับเลยฮะเราไม่มีเรารับเลยฮะ นี่กดไปเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณห้าสิบป่ะฮะ ไปกันต่อ แบบคนรวย เมื่อก่อนมันจะกดทีละสิบไม่ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออ ไม่ได้เปิดนานจัดนะฮะ เออ ห้าสิบมาหนึ่งนี่ถือว่าไวนะครับสำหรับผมเนาะสำหรับผม <laughs> อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรงแล้วเริ่มแห้งแล้ว โอ้โหแล้วยังจะได้ตัวซ้ำอีกไม่มีตั้งเยอะมืดแสงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้วครับหนึ่งร้อยอันแบบว่าไวๆแบบคนรวยนะมาเปิดแบบคนปกติกันดีฝ่า <laughs> มันลุ้นก่อนว่าผ่าไม่ผ่านะฮะไม่ผ่าก็สคริปต์นะครับ โอเค ผ่าไหม ขออีกเนี่ยอีกหนึ่งร้อยอันเนี่ยก็คือต้องมาอีกตัวหนึ่งนะผมขอแบบร้อยอันหนึ่งตัวแกอุ้ยสี่ดาวมาเยอะแล้วเนี่ยนะฮะ สองตัวเลย ในสิบอันนะฮะ ผ่าแล้วผ่าแล้วไม่ยังยังยัง โอ้โหมาฟ้าล้วนเลยที่บอกผ่าเนี่ย มาเพื่อนเมื่อกี้ไม่มีกระตุกเลยนะครับเหมือนเขาจะปรับแก้ตรงนั้นออกไปแล้วนะครับไม่มีแบบว่าสักนิดนึงเลยทุกคนไม่เอะไม่ออกเลยหรือว่ามันเป็นตัวเอ้ยอันนี้กระตุกมันกระตุกเอง อันนี้ไม่ใช่กระตุกนิดนึงเมื่อกี้โอ้โหมโนจัด <laughs> หวานล้วนเลยกระตุกนิดนึง <laughs> เฮ้ยห้าร้อยอันมาตัวหนึ่งนี่คือแบบปิดเกมเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นมันเพิ่งยังไม่ถึงครึ่งเราอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจมันจะมาห้าตัว มันจะมาห้าตัวผมบอกไปแล้วห้าตัวแล้วผมมีอยู่จริงไหมไม่รู้แต่มีสำหรับนี้ต้องมาโอ้โห กำลังจะสองร้อยอันไหมฮะ มา มาเลยนะครับมาได้แล้วโอ้โหยังไม่มาอีกเหรอฟ้าล้วนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดสี่ห้าดาวต่อให้หมดเลยนะครับที่เป็นธาตุมืดนะเออถ้ามันน้อยเกินไปนะ <laughs> เพื่อน สองร้อยอันแล้วนะ มาตัวเดียวก็เกินไปเปล่า เราขอห้าตัวไง ห้าตัวไง ห้าตัว กำลังจะครึ่งทางแล้วครับทุกคนตัวที่สองยังไม่เห็นหัว รัวๆดิทำไมเหมือนรัวๆเมื่อกี้ดีกว่า รัวๆไป กดแบบคนรวย อืม โอ้กว่าจะหามาได้ ขนาดนี้ พี่มาตัวเดียวมันจะกึงเกินไปนะมันไม่มีการันตีเลยทุกคน โอ้ เราควรหยุดไปเนี่ย คอนเทนต์ร้อนหลังเลยอะแอร์ไม่ได้เปิดด้วยแล้ว ปกติเปิดแอร์ก็ร้อนแล้วนะ มาแล้ว อัพแองมืด ยังไม่มี สุดยอด ให้อภัยแล้ว ให้อภัยอันนี้โค้ดอยากได้ผมอยากได้อักแองทุกตัวเลยครบแล้วนะครับผมโอ้อันนี้ให้อภัยแล้ว <laughs> แต่ก็ยังอยากได้ห้าตัวอยู่ดี ไปกันต่อ สุดยอดเลยอักแองมืดอ่ะ ไปครับ เฮ้ยกำลังจะหมดแล้วนะสี่ร้อยแล้วป่ะ ยังครับทุกคนสามร้อยยี่สิบนะครับ แต่สามร้อยอันมาสองตัวถือว่าน้อยสำหรับผมนะ จริง คลิปนั้นเคยดีกว่านี้ <laughs> คลิปนี้เกลือจัดเลย หรือผมเพิ่งใช้ดวงกับแวมไพร์โอ้โหมาแล้วอุ้ยเคียวขอเคียวแสงเคียวมืด ถ้าเคียวแสงนะผมจะได้เลยเนี่ย ไปสุ่มโชคชะตากันทุกคนเออผมมีผมมีตังอยู่มีเพชรอยู่เยอะอยู่นะฮะ ขอเปลี่ยนสักสามรอบนะถ้าถ้าไม่ซ้ำเลยเนี่ย ถ้ายังซ้ำอยู่ในสามรอบก็คือจะเลิกแล้วมันหมื่นหนึ่งนะฮะยอมยอมนะฮะ ไม่เกินสามรอบถ้ารอบที่สามซ้ำก็คือไม่เอาแล้วนะครับเอาตัวที่ได้เลยยกเว้นฟักทองนะ <laughs>
Please come back and stay with me.
เงือกมืดเหมือนจะมีแล้วเลย มีแล้วเอาไม่ได้แล้วเปลี่ยนเลยรอบเดียวไอ้บ้าเอ้ยต้องเป็นลูกเต่าครับผมไม่มีแล้วครับโอเค เอานึกว่าเปลี่ยนได้เรื่อยๆไอ้บ้าเอ้ยโอ้ถ้าเคียวแสงนะจะยิ้มเลยนะฮะอีกร้อยห้าสิบครั้ง เอ้ยเปิดด้วยสี่ดาวเลยวะ สามตัวแต่ว่าสามไปสอง เฮ้ยสี่แล้ว
Faster than the speed of light.
สามมาฮะ เปลืองอีกหมื่นหนึ่ง <laughs> เปลืองอีกหมื่นหนึ่งอะ โอ้ยตัวนี้กดมาด้วยเลือกมาด้วยตอนนั้นนะฮะโถ่เอ้ย ตัวขอตัวที่มันเป็นหน้าตู้อะ แวมแสงก็ได้
No one can stop me.
โอ้โห วันแห่งตัวซับไงวะตัวตั้งเยอะตั้งแยะยังจะซับอีก จะบ้าตาย อีกร้อยสามสิบมาสี่ตัวเป้าหมายไม่ไกลเกินขวัญ เกินขวัญอะไรเกินฝันว้ย <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้ว เราขอห้าตัวไงทุกคน เราขอห้าตัว มาเลยว่ะ
Sound is unstoppable.
เอ้ยโพไม่มี ห้าแล้วทุกคนประสบความสำเร็จโอ้โห อย่างนี้ต้องมาหกเลยเปล่า อย่างนี้ต้องหกแล้วเปล่า เหลือตั้งร้อยอันหกตัวแน่นอนทุกคน หกตัวมาชัวร์ หกตัว หกตัว อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง มาเร็วอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ต้องบอกว่าฟ้าอย่าทำให้ผิดหวังเพราะสีฟ้าเนี่ย <laughs> ทุกคน เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เหลือห้าสิบ ขอหกตัว หกตัว โอ้โหอีกเอ้ยมาตัวที่หก ชกชกแสงยังไม่มี ว้าว หกตัวครับผม เอาเจ็ดต้องมาแล้วเปล่าโอ้โลภโลภ <laughs> โลภ เจ็ดต้องมาแล้วเปล่า อีกรอบเดียวครับผม เจ็ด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 ไม่มาเรียบร้อยนะฮะโอเคเรามาดูที่ได้เท่าไหร่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดี๋ยวผมเมื่อแสงนี้กดหมดเลยนะฮะยี่สิบสองอันนะครับยี่สิบสองอันต้องมาเท่าไหร่สามตัวสี่ตัวน่าจะเยอะเกิน <laughs> มาราตรีสีขาวสงสัยไม่ได้คัดแล้วนะเออแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมเอานี้ไปก่อนนะราตรีสีขาวต้องไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนมาขอสามตัวจากยี่สิบอัน กดรัวๆหนึ่งยังไม่มา ยี่สิบอันขอสามตัวเยอะไปปะเนี่ยมันสี่ห้าดาวแล้วเว้ยไม่ใช่คัมภีร์สี่ดาว <laughs> โอ้ครึ่งเลยแล้วนะ เฮ้ย กำลังจะสิบอันแล้ว โอ้โห คัมภีร์สี่ดาวเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วคลิกไม่ติดอย่างนี้มาชัวร์นะครับหนึ่งตัว แต่ขอสามนะเมื่อกี้ขอสามนะ <laughs>
It is you who will be
แพนด้าปะ โอ้ยขยันกันจังมาจังเลย ไม่ต้องรักขนาดนี้ก็ได้เปลืองตังค์ยังวะ
I am atop of all that exists.
โอ้ยไม่มี ธาตุแสงโอดิน มีแต่มืดปะวะ จักรพรรดิสายฟ้านะฮะ สุดยอด แต่แต่เปลืองอยู่นะ <laughs> สามหมื่นสี่หมื่นแล้วนะ อีกสิบสองครั้งอีกสามตัวอีกสองตัวไม่ใช่สามตัว ขออีกสามอีกสองไม่ใช่สาม เฮ้ยเพื่อนตัวเดียวเลยเหรอ คัมภีร์สี่ดาวนี่มันตัวเดียวเลยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่คัมภีร์ห้าดาว โอ้โห โอ้โหตัวหนึ่ง ขออีกตัวโว้ย <laughs> โอ้โหตัวเดียวจากยี่สิบสองอันนี้เกลือจัดเลย นะ แต่ได้มาสองอันกดเลยปะล่ะ ข้ามขีดจำกัดปื้นแสงมีสองอัน กดไปเลย เรามันของแท้ ขอไม่ซ้ำครับ ขอไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
I'll resurrect once again!
เรื่องแสงเหมือนจะซ้ำนะ เออผมอยากรู้ว่ะผมอยากเปิดอีกอันหนึ่งเลยอะถ้าสมมติว่ามันแบบวางบนสองตัวจะเป็นยังไง นะเพราะว่าไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าใช้เงินไปเยอะเกินไปแล้วหลายหมื่นแล้วนะฮะ เพชรมันโดนเผาไปสามสี่หมื่นแล้วอะ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะถ้ามันตัวเมื่อกี้พลาดก็อดก็ช่างมัน
One strike decides all.
เฮ้ย มีแล้วดิ ซ้ำสองตัวเลย ไหนขอดูหน่อยอ๋อ เอ้าแล้วทำไมมันเข้าวังวนด้วยตัวเนี้ยเรายังไม่มีนี่ ทำไมให้เรามารับเองอ่ะงง นี่เปลี่ยนอีกหมื่นหนึ่งเลยนะ เปลี่ยนด้วงแล้วกันตัวนี้รับ จะได้ประหยัดไอ้นั่นไปนะ ผมว่ารับไปเลยดีกว่าไหมแล้วก็เอาคัมภีร์เนี่ยไปสุ่มเหอะ <laughs> จริงนะครับเออรับไปเลยนะแล้วก็คัมภีร์ไปสุ่มตัวที่อยากได้อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะไม่ก็เคียวแสงนะ กดเลยวันนี้มันวันเผาสกอร์ ไป อ้าวอันนี้ได้วะอ่ะไม่ได้ อ้าวมาอย่างไวโอ้โหโคตรดี คุ้มจัดประมาณห้าสิบเองป่ะ แล้วมันจะสุ่มต่อไม่ได้นะครับทุกคน ประมาณสี่ห้าสิบเองอะผมอยากได้เคียวแสงด้วยนะครับผมไป วันนี้มันวันแห่งการเปิดสกอร์มืดแสง <laughs> ต่อไปผมจะไม่สุ่มวังวนและตัวเด็ดซ้ำปล่อยมันเอาสกอร์เอาเศษมาเปิดอะไรนี้ดีกว่าทุกคนไม่ไหวนะฮะ เมื่อกี้กดไปแปดสิบอยู่นะ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละห้าสิบละนะครับ มันจะแบบว่าไม่ล้างตู้ตลอดไปมันคงไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือแบบว่าควรพอตั้งแต่แบมแล้วครับเพราะว่ามันได้ดีเกินไปอันนี้จะล้างตู้อะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้จะเอาเพราะว่าเคียวแสงผมว่าค่อนข้างเก่งนะสำหรับผมนะแต่ถามว่าเอามาปั้นได้ขนาดไหนก็มาดองไอดีอยู่ดีอ่ะเออประดับไอดี <laughs> โอ้ร้อยครั้งแล้วครับ โอ้โหล้างเหรอรอบนี้ ล้างไม่ดีตอนจบนะฮะ โอ้จริงๆมันร้อนตั้งแต่ไอ้เฮ้ยมาแล้ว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 
Trusty pistol and a
ฮะ ยังจะหลุดอีกเหรอ ยังจะหลุดอีกเหรอ <laughs> อีกเจ็ดครั้งฮะโหนึกว่ามันการันตีนะฮะ เปลืองจัดเลยนึกว่าราตรีสีขาวจะแบบ fix มอนราตรีสีขาวเนี่ยเป็นความรู้ใหม่ที่เล่นมานานแล้วนะฮะเออเล่นมาจะสามปีแล้วใช่ป่ะ global ตอนนี้เพิ่งสามปีเกาหลีใช่ไหมฮะ แล้วคือแบบ เพิ่งรู้ว่ามันแบบหลุด rate อย่างนี้ได้เอ้ยแต่จริงๆอันนี้ก็มาไม่นานป่ะประมาณปีกว่าๆสองปีนะฮะ แต่ก็นานแล้วป่ะ <laughs> สองปีนี่ต้องเรียกนานแล้วป่ะ เออล้างตู้ไปนะครับวันนี้นะครับ เฮ้ย
Are you ready to tear me to pieces?
มาตอน ร้อยเก้าสิบเหรอ <laughs> หรือมาตอนสุดท้ายพอดี เหลือตัวนี้อีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่มีอ่ะ จินมืดผมไม่ได้อยากได้เลยอ่ะกดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย
You can't resist.
ได้เลยเหรออุ้ยได้เลยโอ้โหสิบโล <laughs> อันนี้ดีจัดเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับผมโอ้ดวงดีจัดเรียบร้อยนะฮะเคลียร์ราตรีสีขาวไปนะครับ แล้วมันมีอีกหลายตัวที่เรายังไม่มีไงทุกคนเนี่ยเรามาเลือกดูนะฮะไม่ใช่เอ่อกดเลือกตรงนี้นะครับ คือเราไม่สามารถเลือกตัวที่มีแล้วได้นะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็จะมาเปิดพรุ่งนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะใช้สกอร์ค่อนข้างเยอะนะสามร้อยมันจะการันตีนะครับจริงๆแล้วเราควรเปิดตู้พวกนี้ทุกครั้งนะผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีราตรีสีขาวเยอะขนาดนั้นหมดแล้วราตรีสีขาวผม โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังและอยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้นะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะคลิปหน้าไม่แน่ใจว่าจะได้โพสต์เมื่อไหร่นะครับผมนะ ยังไงก็ถ้ามีอีกก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนสำหรับคลิป Summoners War Chronicles นะก็เผื่อมีอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ก็จะแวะเข้ามาทำคลิปบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะ ขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะ กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะ อยากมีชื่อขึ้นเท่นะครับผมระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด thanks เราขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะ ตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลขช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะ ไม่เสียตังค์สักบาทนะ การเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี เออ เน้นมีไม่เน้นเก่ง มีไว้ก่อนนะ เฮ้ไว้ก่อน <laughs>